หลายคนจะถามเข้ามาว่าเอ๊ะอยากจะมาขี่สนามเนี่ยจะต้องใส่ชุดอะไรยังไง แล้วก็ค่าชุดเท่าไหร่อะไรยังไงAlpinestars ต้องตัวเป็นแสนหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่เริ่มต้นหลัก
ไม่ใช่
30,000 เอง วันนี้เราอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์อยู่ในงาน Bridgestone Battlax Track Day นะครับ
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
ครับสวัสดีครับแบง
สวัสดีครับพี่เบนครับ
ก็เดี๋ยวพาผมดูชุดดูอะไรหน่อย
อ่าฮะ
ซึ่ง
ก็
ปกติเวลาเราขี่สนามมันเป็นกฎข้อบังคับเลยใช่ไหมว่าต้องใส่ racing suit เท่านั้น
ใช่ต้องใส่ racing suit เท่านั้น
มันจะมีเสื้อประเภทที่เอาไว้ขี่ถนน
อ่าใช่
ที่เป็นแจ็คเก็ตอย่างเดียวแล้วกางเกงยีนอย่างเงี้ย
ใช่แล้วมีกางเกง
ขี่ในสนามช้างไม่ได้แต่โอเค
อ่าฮะ
racing suit เนี้ยได้แล้วเพราะเป็นตัว racing เต็มตัว
ใช่
อ๋อแต่กรณีที่ครึ่งครึ่งท่อนก็ได้
ครึ่งท่อนมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น racing suit แบบสองชิ้น
ก็คือแยกบนล่างได้
อ่า ก็คือแยกบนล่างอันนี้ใส่ขี่ได้
มาดูราคาหน่อยดีกว่าอย่างตอนเนี้ยข้างหลังนี่ก็จะเป็นของ Alpinestars นะผมก็ใส่ Alpine อย่าว่าแต่ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์เลยแค่ใส่เดินก็หล่อแล้ว
อ่าฮะ
<laughs> เพราะนักแข่งนะถ้าดูจริงๆใครติดตาม MotoGP เราจะเห็นแล้วว่าคำว่า Alpinestars โลโก้ Alpine เนี่ย เห็นอยู่ในเสื้อนักแข่ง MotoGP ชนิดที่ว่า
เยอะมากหลายคนมากประมาณเกือบ
เยอะมากเยอะมาก
50%ได้ที่ใช้ Alpinestars ครับสำหรับนักแข่ง MotoGP
ก็คือเป็นว่าเขาเรียกว่าเบอร์ต้นๆของโลกเลยดีกว่า
อ่าใช่
และอย่างชุดเนี่ยราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ชุดแข่งสำหรับ Racing Suit ของ Alpinestars ครับจะมีชุดเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 38,000
นี่ไง
38,000
อันนี้
ตัวนี้สามอ่า
39,000 38,000 38,000 39,000ประมาณนี้
30,000 30,000 38,000 39,000ประมาณนี้
คืออยู่ที่ลายอยู่ที่อะไรก็อยู่ประมาณไม่เกิน 40,000เอาง่ายๆ
ไม่เกิน 40,000อันนี้คือชุดเริ่มต้น
โอ้เต็มตัวนะครับ
เต็มตัว
ไม่
Tech Air Ready แล้วก็มีพวกการ์ดอะไรพวกนี้
บางคนจะมองว่าอุ้ยAlpinestars ต้องตัวเป็นแสนหรือเปล่าไม่ใช่นี่เริ่มต้นหลัก
ไม่ใช่
30,000 เองอันนี้คือราคาปกติ
ราคาปกติเลยใช่ครับ
ถ้าเกิดบางทีมีโปรมีหรือซื้อในงานเปิด
ถ้าซื้อในงานจะมีส่วนลด 10%ก็ลดไปอีกประมาณ 3,000
คนถูก
อ่า
ถือว่า ก็ได้30,000 กว่าบาทเอาง่ายๆนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนจะเป็นตัวที่ขยับขยับอีกนี่50,000 กว่าบาท 59,000
59,000นี่เป็นรุ่นใหม่
ก็จะเป็นพวก เป็นรุ่นแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าคอลเลกชันเป็นอะไรก็ว่านไป
เป็นคอลเลกชันครับแล้วก็จะมี Asia Fit ตัวนี้51,000
ผมจะใส่เป็น Asia Fit อยู่
ใช่
โดยปกติเนี่ยเสื้อ racing suit นะเขาจะเป็นไซส์เขาเรียกว่าไซส์มาตรฐานที่อิงไปทางฝั่งยุโรป
อ่าฮะ
เวลาคนเอเชียอย่างเราอย่างผมเราใส่แขนก็จะเหลือก้นก็จะห้อยๆแล้วก็จะอึดอัดเพราะว่าเหมือนมันล้นๆไปหน่อย body เราไม่ได้เหมือนคนยุโรปแต่
ใช่ ใช่
Alpine เนี่ย เขาจะมีเป็นตัว Asia Fit
อ่า
Asia Fit คือ สรีระเนี่ย เขาจะออกแบบมาให้เหมาะกับคนเอเชีย เอาง่ายเวลาผมใส่น่ะถ้าผมใส่ไซส์มาตรฐานน่ะเวลาใส่ปุ๊บแขนเสื้อผมจะอยู่ประมาณนี้แล้วผมต้องมานั่งดึงแล้วมันจะเป็นย่นๆกองกันตรงนี้อึดอัดแต่เนี่ย
ตรงกองอ่า ไม่ทำมัดทำแมง
แขนเสื้อมันจะอยู่ประมาณนี้เลย ขาเขือก้นมันจะดูพอดีมันจะดูสมส่วนกว่า
อ่าใช่
ก็เกิดคนที่แบบว่าเป็นไซส์เอเชีย ไซส์อย่างผมไซส์อย่างคนทั่วเขาเรียกว่าคนไทยทั่วไปก็ตัวเรื่อง Asia Fit Alpinestars ก็มีเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
หรือว่า ถ้าเป็นไซส์คิดว่าตัวเองแบบเป็นหุ่นในแบบไซส์มาตรฐานเลย
ก็จะมี International Fit
ก็มีขายเหมือนกัน
ก็มีขายเหมือนกัน
ราคาก็อยู่ในช่วง range ประมาณเนี้ย
ใช่ครับ ก็จะมีวัสดุทั้งหนังวัว เป็นผ้าที่เป็นเทคโนโลยีของ Alpinestars ตัวนี้ชื่อรุ่น Fusion มันจะพยายามใช้หนังน้อยที่สุด ลองสังเกตดูได้จะพยายามใช้หนังน้อยที่สุด ส่วนใหญ่จะใช้เป็นผ้า เป็นเทคโนโลยีเขาเรียก Matrix
อุ้ย
Matrix คือการทำโครงสร้างเนื้อผ้าให้มันแข็งแรง
หนังนุ่มนะ
และ ทนต่อแรงเสียดทานได้ดี อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่เลยครับ อันนี้จะเป็นรุ่น
อุ้ยตัวนี้
69,000
แค่จับก็รู้เลยว่าน่าจะใส่สบายนะหนังก็ดูนุ่มหนัง
ใช่ ใช่ ใส่สบายละระบายอากาศได้ดี
อันนี้จะรู้เลย
อันนี้เป็นผ้านะครับ
นี่เป็นผ้า
เป็นผ้า Matrix ชื่อรุ่นฟิวชั่นและรุ่นท็อปจะเป็นหนังจิงโจ้
เอาเป็นหนังจิงโจ้หน่อยเขาจับหนังจิงโจ้หน่อย
ใช่ลองจับดูในส่วนที่มันเงาเงาอะครับ หนังจิงโจ้ลักษณะเด่นของมันคือน้ำหนักเบา แล้วก็ทนต่อแรงเสียดทานได้ดี
โห หนังเขานุ่มมากเลยนะ
หนังนุ่มหนังนุ่ม
หนังดูนุ่มอ๋อมันก็ตามราคาแหละก็ราคาเขาขยับไป
ราคาก็ขยับขึ้นมาใช่
เรื่อยๆนี่ก็อยู่ที่ความไอ้นี่ละอันนี้เริ่มเรื่องชุด ต่อมาไอ้ชิ้นเนี้ยผมว่าก็จำเป็นนะ อันนี้จะเป็นส่วนของตัวเขาเรียกว่ากระดอง การหลัง
การหลัง
แปะบริเวณนี้ ใส่ไว้ใน racing suit อีกทีหนึ่ง สังเกตว่าเนี่ยใน racing suit เนี่ยเขาจะมีเหมือนการ์ดตัวนี้ระดับหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนเข้าไปหลบอยู่ข้างในได้ แต่จริงที่ถูกต้องก็คือควรใส่นี้แต่ตัวเนี้ยคือขิงจริงเขาไม่ได้บังคับ
ไม่ได้บังคับ แต่ควรจะใส่
แนะนำจะมีผมบอกว่าตัวนี้เป็นเพราะว่ามันเป็นตัว protect เรื่องกระดูกสันหลัง
ใช่ครับ
สำคัญมากอันนี้ก็เนี่ย 8,000 กว่าบาท ผมบอกเลยว่า
คุ้ม
จำเป็นต้องมี
ใช่
จำเป็นต้องมีเลยแหละ
ถ้าสมมติมี budget หน่อยก็ไป Tech Air ได้
เดี๋ยวจะมีเรื่องตัวถุงลมด้วยนะ Tech Air อยู่โซนนู้น
อ่าฮะ
อันนี้กาดอก ไอ้เมื่อกี้กาดหลังนี่กาดอก กาดอกก็จะอยู่บริเวณนี้
อ่า
ผมเคยเห็นฟาบิโออยู่โอ้โห
ใช่
ดึงออกมานี่ก็จะเป็นกาดอกอยู่ด้านหน้า3,000
<laughs>
กว่าบาทมาดูกันต่อถุงมือนะครับ
ครับ
ถุงมือก็เป็นสิ่งที่อันนี้เป็นข้อบังคับเหมือนกันต้องเป็นถุงมือหนัง
ถุงมือหนังและข้อยาวข้อสูง
หนังแบบว่าถึงข้อมือแค่นี้ก็ไม่ได้ต้องเป็นข้อยาว
ก็ไม่ได้ต้องเป็นข้อยาว
ผมใช้ตัวนี้อยู่
อ่าฮะ มันใส่สบาย คือที่จริงอ่ะของ Alpinestars ถุงมือข้อยาวครับ จะเริ่มต้นที่ราคา 4,100อ่าฮะ
ตัวนี้เลยนะผมใช้ตัวนี้อยู่ใส่สบายมากเลย
ใส่สบายมากและprotect เรื่องนิ้วก้อย
สังเกตว่า ถุงมือเขาจะมีเนี่ย เขาจะเหมือนเย็บติดกันเลย ถ้ากับจะเกี่ยวก้อยกับใครไม่ได้เพราะว่าต้องไปอย่างนี้ต้องไปอย่างนี้นะครับ
<laughs> ต้องไปเกี่ยวคู่มา
อันนี้ก็เป็นเรื่องตัวส่วน protect นะครับตัวนี้ผมใส่อยู่ใส่สบายมาก
ใส่สบายจริงๆครับ
คือข้อดีตัวนี้คือใส่ในสนามก็ได้หรือใส่บนถนนก็ได้เพราะว่ามันถอดใส่ง่ายแล้วก็ใส่แล้วมันไม่อึดอัดมาก
ใช่ครับ
แล้วถ้ามาดูในส่วนตัว top ขึ้นมา ก็จะเป็นพวกแต่มีหลายรุ่นนะ
ตัว top ขึ้นมาจะเป็น
นี่อย่างงี้ อันนี้ GP Plus อันนี้ 8,600
GP Plus อันนี้ GP Tech ประมาณหมื่นต้น
โอ้แต่ผ้าก็ดูต่างกันอันนี้ดูใส่สบายอันนี้ดูรู้สึกว่า
ๆจะดู
protect ดี
protect ดีกว่า แล้วมี slider ไอ้ตรงพลาสติกตรงนี้เขาเรียกว่า
ตัวนี้จะ
slider จะพาเรา
ตรงมีการ์ดตรงอันนี้จะเป็นเหมือนเป็นเหมือนฟองน้ำหนาๆขึ้นมาแต่ตัวนี้จะเป็นเรื่องตัวพลาสติกที่ว่า
อ่าฮะ ครับ
cover ดีเลย
ครับ แล้วจะมีรุ่นท็อปอีก Super Tech ซึ่งตอนนี้สินค้าหมด มาขายในงานแล้วขายดี Supertech เป็นตัวท็อป
ตัวนี้ พวกนี้มันก็เป็นเรื่องของ protect นะครับเพราะว่ามือเป็นสิ่งสำคัญก็อย่างที่ว่าก็มี
อ่าฮะ
option ในเรื่องแต่ 4,000 กว่าบาทยันหมื่นกว่าบาท
ใช่
Alpinestars ก็จะมีตัวเลือกให้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่
ลองมาใส่ดูว่าแบบไหนโจทย์การใช้งานแบบไหนอะไรยังไงอันนี้คือนะครับ
มาครับ
ประมาณนี้ก็เป็นพวก inner คือเสื้อที่อยู่ใส่อยู่ข้างในนะก่อนที่เราใส่ racing suit จะมีในส่วนเกงแล้วก็เสื้อด้านนอกเสื้อด้านบนนะครึ่งบนนะนี่ 2,900 แล้วก็ 3,300 ตัวนี้ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นเพราะว่าถ้าเราหนังของเราไปใส่ racing suit เลยนะเวลาเหงื่อออกถอดมันจะถอดไม่ได้เพราะหนังมันจะดูด
มันจะดูดมันจะติดมันจะแบบหนืดมากๆ
โอ้โห แทบอยากจะเอากรรไกรตัดหนังทิ้งเลยเอาง่ายๆนะแต่พอเราใส่
<laughs>
inner ปุ๊บมันจะทำให้ถอดใส่ง่ายมันก็จะ
ช่วยได้เยอะ แล้วก็ inner ของเราเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น summer มันจะระบายอากาศได้ดีเหมาะกับประเทศไทย
โอ้ ตัวนี้ก็เป็นของที่ต้องมีนะครับ
ประมาณนั้นใช่ครับอันนี้เรียกว่าเซ็นเซอร์เข่า
ก็คือนี่มันคือชิ้นนี้
เวลา <laughs>
นี่เนี่ยเวลาเข่าเช็ดพื้นไอ้ตัวนี้มันจะหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆวันนี้เซ็นเซอร์หมดก็มาซื้อได้ 1,800 ต่อข้างหรือคู่เอาคู่ คู่ละ 1,800 นะครับ มาดูในส่วนของรองเท้านะครับ รองเท้านี่
รองเท้า ก็จะมีรุ่นท็อปสุดของเราคือรุ่น Supertech จุดเด่นของ Supertech คือมันจะเป็น2ชั้น
มันจะมีไส้ข้างใน
จะมีด้านในเนี่ยมันคือตัวที่กันข้อเท้าพลิก
แล้วจะบอกว่าใส่สบายมากตัวนี้คือเนี่ยราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้คือตัวท็อปสุดเลยนะ 21,600 แต่ตัวเนี้ยเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากใส่สบายจริงๆไม่น่าเชื่อว่าเป็นรองเท้าใส่สนามมันใส่สบายมาก
ใช่ ก็จะมีรุ่นรองลงมาฮะ
รุ่นรองลงมาก็นี่อันนี้จะเป็นอีกอารมณ์อันนี้
รองลงมาจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
17,000
ฮะคือพอราคาถูกลงมันจะเรื่อง protect อาจจะดูน้อยลงแต่ยังมี protect นะแล้วก็ใส่สบายมากขึ้น ว่า Supertech ว่าสบายแล้วถ้ารุ่นที่ถูกกว่านั้นจะสบายใส่สบายยิ่งกว่า
ก็
Supertech อีก
คนนี้สบายดี
ใช่แต่ว่าเรื่องการ protect
protect ก็เหมือนคล้ายๆกับถุงมือ
ใช่
คือต้องเลือกว่าขี่ถนนใส่สบายหรือว่าเราต้องการป้องกันสูงสุดแต่ตัวนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่ผมใส่รองเท้า
ใช่
racing มาเนี่ย Supertech R เป็นรองเท้าที่ใส่สบายที่สุดละ ถ้าถามนักแข่งเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันคือมันใส่สบายจริง
Supertech เท่านั้น
Supertech นะครับ แล้วก็มาดูในส่วน Tech Air ดีกว่า เมื่อกี้ที่พูดไว้นะครับคือ Tech Air เนี่ยจะเป็นชุดที่มีถุงลม Airbag ใช่ไหมครับ ยังมีอันนี้จะเป็น Tech Air 5 จะเป็นกั๊กจริงๆมันมีตั้งแต่
อ่า
Tech Air 3นะครับแต่ไม่ได้เอามาโชว์เนาะ
มีตั้งแต่ถึงสามแต่ด้วยความที่มาในสนามอะครับเราเลยต้องการที่จะ แนะนำสินค้าที่มันเกี่ยวข้องกับสนามมากที่สุด
ที่ อ๋อก็คือ
ก็จะเป็น5 10
5 แล้วก็10เลยผม
อ่าใช่
มีตัวนี้อยู่
ใช่
อันนี้คือเอาง่ายคือเป็นเต็มตัวเหมาะกับใช้ในสนามเลยแต่โอเคมันอาจจะถ้าเกิดใช้ถนนมันอาจจะแต่ถามว่าฉี่ได้นะแต่มันแหวกฉี่ได้อยู่ มีแหวกเป้าฉี่ได้แต่โอเคมันเป็นเรื่องชุดเต็มตัวก็อาจจะต้อง
อ่า
แต่ยากกว่านี้หน่อยก็อยู่ที่โจทย์แล้วแต่เนี้ยก็คือป้องกันสูงสุดแต่ผมว่ามองดูราคาจริงเนี่ยอย่างเนี้ย Tech Air 10 41,900 อันนี้คือราคายังไม่ลดยังไม่มีโปรอะไรใช่ไหม
อ่า ใช่ตอนนี้ยังไม่มีโปรสำหรับตัว Tech Air ครับ
แต่ผมบอกว่ามานั่งคำนวณจริงๆนะ Tech Air 10 เนี่ย นอกจากเป็นชุดที่มีถุงลมนะถุงลมอก มีไหล่ใช่ไหม
ไหล
ไหล่
สะโพก
สะโพก
ครับ
อันนี้คือถุงลมเวลาเกิดเหตุการณ์เนี่ยมันจะระเบิดปุ้งแล้วก็จะซับแรงกระแทกมันคือถุงลมนิรภัย
ใช่ มันจะระเบิดก่อนที่ตัวเราจะตกถึงพื้น
คือเอาง่ายคือมันทำงานตามมันมีอัลกอริทึม
อัลกอริทึมของมัน
จะมีเรื่องตัว GPS G sensor หลายอย่างคือแค่เราพลิกเรา high side มันมีแรงเหวี่ยงปุ๊บแอร์แบ็กจะระเบิด
อ่า
ก่อนที่เราจะถึงพื้น
ใช่
ตัวนี้นักแข่ง MotoGP ใช้กันเยอะสังเกตว่าเวลาเขาเกิดเหตุปุ๊บอยู่ๆก็ตัวพองขึ้นมาเลยนะเพราะแอร์แบ็กมันเหมือนบึ้มอยู่ข้างในนะก็ช่วยซับแรงกระแทกให้เราสังเกตว่านักแข่ง
ตัว ตัวพอง
MotoGP หรือนักแข่งหลายคนเนี่ย เกิดเหตุปุ๊บเดินออกจาก pit แบบชิลมากเลยล้มด้วยความเร็ว300กว่านะ
อ่า
ช่วยมันช่วยได้เยอะนอกจากแอร์แบ็กแล้วมีนี่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นการหลังหรือบางคนก็เรียกกระดองมาในชุดเลย
กัดหลัง อ่า
แล้วก็เป็น inner ในตัวด้วย
ใช่
ผมว่าจริงๆเมื่อกี้ถ้าหัก inner ก็ 5,000 กว่าแล้วนะ
เพิ่มอีก
กระดองก็อีก 8,000 กว่านะเท่ากับตัวชุดแอร์แบ็กเพิ่มอีกนิดเดียวเอง
8,000 13,000
แต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเกิดเหตุมาแค่ครั้งเดียวจะรู้แล้วมันโคตรคุ้ม
คุ้มกว่าค่ารักษาพยาบาลแน่นอนแน่นอน
ใช่ใช่ ตัวนี้ช่วยได้เยอะและที่สำคัญคือแต่ก่อนอ่ะเมืองไทยอ่ะ รุ่นเนี่ยสมัยที่ทางนี้ยังไม่เอาเข้ามาเนี่ย
อ่าฮะ
เวลาระเบิดปุ๊บมันจะมีปัญหาเรื่อง service หาที่ service ไม่ได้แต่ตอนนี้นะประเทศไทยสมมติ
ใช่ครับ
แอร์แบ็กเคยยิงมาแล้วเอากลับมา service ได้
ใช่
เปลี่ยนถุงลมเปลี่ยนอะไรก็ได้คือทำได้หมด
อ่าใช่แอร์แบ็กอะครับเราต้องบอกก่อนว่าถุงลมชุดหนึ่งเนี่ยจะใช้ได้3ครั้งมันจะระเบิดได้3ครั้งระเบิดครั้งหนึ่งแล้วก็เอากลับมา service ครั้งที่ 2เอากลับมา
อ่า
service ครั้งที่3เนี่ยอันเนี้ยต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งว่าถุงลมมันมีรอยรั่วไหมถึงจะไม่มีรอยรั่วระบบมันก็จะบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยระเบิด3ครั้งแล้วนะต้องเปลี่ยนถุงลม
อ่า อ่า
มันก็เลยต้องเอามาเป็น full service อีกทีหนึ่ง
ก็คือง่ายทุกครั้งที่ระเบิดเราสามารถ service เล็กได้
อ่า
แล้วก็ครบ3ครั้งก็คือ service ใหญ่เป็นถุงลมไปเลย
อ่าฮะใช่
ซึ่งอันนี้เมืองไทยทำได้ไม่ต้องส่งไปเมืองนอกเหมือนแต่ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือในส่วน Tech Air 10อันนี้คือ Tech Air 5แต่ตัวเนี้ยผมว่า ตัวเนี้ยคุ้มนะเพราะว่าขี่ถนนก็ได้ขี่สนามได้แล้วราคาก็ถูกลงมา
31,000
ใช่ไหม31,900มีการ์ดไหล่ เขาเรียกว่าแอร์แบ็กไหล่แอร์แบ็กหน้าอก
หลัง
แล้วก็มี กระดอง
มีกระดองเหมือนเดิม
มีกระดองเหมือนกัน ที่สำคัญคือมันถอดใส่ง่าย มันถอดใส่ง่ายมันไม่ได้แบบเป็นตัวอย่างเงี้ยก็ตัวนี้โจทย์คือขี่ถนนก็ได้ขี่สนามก็ได้
ขี่ touring ก็ได้
touring ก็ได้คือมีไว้อุ่นใจ
ได้หมด ใช่ครับ
อย่างผมมีอยู่อ่ะถ้าเราเข้าไปดูในแอปในมือถือเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกเลยว่า เราใช้บนถนนหรือใช้ในสนาม
หรือใช้อ่า
มันจะมีอัลกอริทึมว่า โจทย์ถนนเนี่ยให้ทำงานแบบนี้โจทย์สนามต้องทำงานคือมันจะมีเงื่อนไขของมันเพื่อให้เขาเรียกว่าให้เหมาะกับการใช้งานไม่ใช่ว่า
อ่า ใช่ ใช่ครับมันจะมีเป็นสองโหมด
เออะระเบิดพร่ำเพรื่ออะไรนี่ก็ไม่ใช่ละ
ใช่ครับ
มันต้องมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆมันถึงจะระเบิด
ใช่
แล้วผมชอบตรงที่ว่ามันไม่ต้องมานั่งคล้องสาย
ใช่ก็คืออันนี้คือใช้บลูทูธเอาเป็นระบบบลูทูธ
ต่อเข้ามือถือแล้วก็เปิดให้มันไอ้นี่ไป
ใช่ครับ
อย่างในอดีตเนี่ยพวกชุดถุงลมเนี่ยมันมีมานานแล้วนะแต่มันจะเป็นแบบคล้องสาย
ของใส่กับตัวรถ
ปัญหาคือ
ลืม <laughs> นั่นแหละ
ลืม แค่เดินเดินลงจากรถปุ๊บระเบิด เปลืองตังค์โดยใช่เหตุแต่นี้คือมันจะทำงานเป็นอัลกอริทึมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะเสถียรแหละแล้วก็คุ้มค่ามากๆก็นักแข่ง
ใช่
MotoGP ก็ใช้เหมือนกัน ประมาณนี้
ใช่ครับ
ราคาไม่แพงนะผมบอกเลยว่า
นักแข่งระดับท็อป
คุ้มมีเหตุครั้งเดียวคือคุ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อ
และจะเป็นพวกเสื้อยืด เสื้อแจ็คเก็ต hoodie อันนี้จะเป็นสินค้าประเภท sportswear ของ Alpinestars
ผมใส่ทุกวัน
เห็นพี่เบนซ์ลงคลิปที่เราจะใส่เสื้อ Alpinestars ตลอด
มันใส่สบาย แล้วผมชอบนะใส่แล้วมันดู
ดูเท่
ทรงมันสวย ทรงมันดูแบบ นักกีฬาดูแล้วแบบ
ดู sportsman หน่อยอ่ะ
จริงๆเราเป็นคนอ้วนนะแต่พอใส่แล้วแม่งดู
ใส่แล้วมันช่วยตรงนี้
คือทรงหลายๆอย่างมันสวย อันนี้ก็เป็นแจ็คเก็ตอันนี้เหมือนกันเหมือนกัน
จะมีแจ็คเก็ตเสื้อ windbreak เหมือนที่พี่เบนซ์ใส่
เหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของเราเสื้อตัวนี้นะฮะ
ก็นี่ก็โดยประมาณนะครับ เกี่ยวกับชุดขี่มอเตอร์ไซค์แต่อันนี้คือมันเป็นชุดที่ขี่สนามนะครับ สมมุติถ้าเกิดบางคนบอกว่าเราไม่ได้ขี่สนาม เราขี่ถนน ชุด touring หรือว่าชุดขี่ถนน ทาง Alpine ก็จะมีโจทย์เหมือนกัน
ก็จะมีใช่ครับแต่การใช้งานแต่ละประเภทมันมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน ซึ่ง Alpinestars ก็ตอบโจทย์ในทุกการขับขี่
ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูแต่ในตรงนี้ไม่ได้มีโชว์เพราะว่าเราอยู่กันที่สนามช้างนะครับ
ใช่
ถ้าเกิดเราไปดูที่โชว์รูมของ Alpinestars หรือตัวแทนจำหน่าย เราจะเห็นเลยว่าจะมีชุดที่เป็นถนน ตัว10,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
ไม่ได้แพงมากนะ
ไม่ถึงหมื่นก็มีไม่ถึงหมื่นก็มี
ไม่ถึงหมื่นก็มี คือพวกนั้นน่ะคือใส่ขี่น่ะนอกจากป้องกันได้แล้ว เท่ด้วย
เท่ด้วย
มันดูดีกว่าเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆมอเตอร์ไซค์คันเป็นแสนคันเป็นล้านเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่ชุดลำลองไปขี่ มันจะเป็นภาพที่ถ้าเป็นเมืองนอกมันจะดูอะไร
ไม่ค่อยปลอดภัยดูไม่ค่อย
มันจะดูไม่ปลอดภัย
safe เลย
แล้วก็คือมุมมองของคนต่างอย่างยุโรปอ่ะเขาจะมองเลยว่ามันดูจั๊กจี้ คือขี่มอเตอร์ไซค์ใส่ชุด มันจะดูแบบพร้อมดูเต็มแล้วมันดูเท่ อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะเผื่อว่าคนกำลังหาชุด ขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่ถนนขี่สนามก็ลองดูของ Alpinestars ได้นะ ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายมีส่วนของ service มีเรื่องรับประกันอะไรแบบว่าเป็นตัวแทนของบ้านเราเลยดีกว่า
ใช่ก็มีตัวแทนจำหน่ายเนี่ยทั่วประเทศนะฮะแล้วก็มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพ
โอเคเสียงดังนิดนึงนะครับ อยู่กันที่สนามช้าง ตอนนี้เขาขี่กันละ วันนี้ก็เรื่องราวเดินมาแล้วกันแล้วไงขอบคุณคุณแบงค์มากนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่เบนซ์ครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ